ได้เงินไปหลายบ่ครับรอบล่าสุด
ก็ ตัวละหกพันนะ <laughs> ข้าวที่ปล่อยรวมกันไป
ตัวละหกพัน ขายแม่พันธุ์บ่ครับ
ขายแม่พันธุ์แม่พันธุ์นั่น
โอ้ สิบแปดตัวตัวละหกพัน
สิบ สิบนั่นแหละตัวละหกพัน
โอ้โห ก็ สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้จะพาเขามาเยี่ยมชม ฟาร์มเลี้ยงแกะครับผม อยู่ในเชิงเขาครับพื้นที่เป็นตะเลี่ยงครับผม เดี๋ยวจะมาพูดคุยนะครับกับคุณลุงนะครับ
ครับ
เพิ่นเลี้ยงแกะมา น่าจะหลายปีนะครับนะ คุณลุงคุณลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงซื้อยังน้อ
บรรจงครับบรรจงคุ้มคูณ
บรร บรรจงครับ
ครับ
ลุงเลี้ยงแกะมาโดนหรือเปล่าครับ
ก็ห้าหกปีแล้วนะ
ห้าหกปีครับ
ครับ
เป็นยังไงครับรายได้มันมันดีบ่เลี้ยงแกะ
ก็ ก็ดีกว่าทำอย่างอื่นนะเพราะไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะ
ดีกว่าทำอย่างอื่นเนาะ
เออดีก็ทำอย่างอื่นดีก็นั่นพอลงทุนครั้งเดียวก็
อืม
เก็บได้ตลอดนะ
ครับลุงปล่อยออกมาจากโมงครับนี่
ก็ถ้าจะแดดไม่จัดก็สัก เก้าโมงก็ปล่อยได้แล้วเพราะมันก็เข้าตะวันหน่อย
อืม ครับ
ห้าโมงก็นี่เตรียมจะเข้าแล้วนะห้าโมงกว่า
อืม
เตรียมจะเข้า
แกะเป็นสายพันธุ์ไหนครับลุง
นี่มันหลายสายพันธุ์นะมี มีด็อปเปอร์แซนต้าแล้วก็ลูกผสมแซนต้าด็อปเปอร์ก็มีเพราะมัน
โอ้ ครับ
มัน อันนั้นประเภทขนเหี้ยนขน
อืมมีกี่ตัวครับเนี่ย
อันนี้ อันนี้หกสิบกว่า
หกสิบกว่า
ครับ
โอ้
ก็เพิ่งปล่อยไปสิบกว่าสิบกว่าตัวสิบแปดตัว <laughs> สิบแปดแม่
ครับเพิ่งปล่อยไปเนาะได้เงินไปหลายบ่ครับรอบล่าสุด
ก็ ตัวละหกพันนะ <laughs> ข้าวที่ปล่อยรวมกันไป
ตัวละหกพัน โอ้ ขายแม่พันธุ์บ่ครับ
ขายแม่พันธุ์แม่พันธุ์นั่น
โอ้ สิบแปดตัวตัวละหกพัน
สิบ สิบนั่นแหละตัวละหกพัน
โอ้โหเป็นแสนบ่ลุง
ก็ใกล้
ถึงบ่ถึงแสนบ่
ๆ ใกล้ๆแสนพอยังไม่ถึงไม่ถึงแสน
โอ้ยังไม่ถึงแสนเนาะ
ครับ
ครับปีนึงได้ขาย จักรอบ
เพราะถ้าถ้าตัวผู้จะขายได้บ่อยนะสองเดือนสองเดือน กว่าๆนี่ก็ได้แล้วเพราะอายุมัน สักได้ยี่สิบกว่าโลนี่ขายได้แล้วเพราะเกินเกินกว่านั้นแล้วก็มัน
ขายได้แล้วเนาะ อืม
เกินเกินกว่ายี่สิบกว่าโลนี่มันจะราคามันจะต่ำลงมา
อีกราคาหนึ่ง
อีกราคา
ครับ
แต่ถ้า แต่ราคาสักยี่ยี่สิบโลนี่ก็ราคาคงที่เขา
อืม
ราคานั่น
เลี้ยงแกะเลี้ยงยากบ่ครับลุง
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสภาพสิเนี่ยมันมันไม่กวน นี่นี่มันไม่ดื้อไม่อะไรแต่อะไรเนี่ยมันนี่เกมมันอิ่มนะเกมจะเข้าบ้านแล้ว
ครับไม่แค่คือมันไม่ดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
ไม่ซน
ไม่ซนไม่อะไรเลย
ก้มหน้าก้มตากิน
กินอย่างเดียวกินอิ่มแล้วก็เข้านั่น
โอ้ ครับ เลี้ยงมาแล้วหกปี ครับ
ประมาณหกปี
มีรายได้เข้ามาตลอดนะครับเนาะ
ก็ ก็อยู่ได้นะเพราะว่ามัน มันมัน
ดีกว่าไปทำอย่างอื่น
<laughs> ที่เขาไปทำอย่างอื่น
ครับ ก็ในสวนยางนี่เขาจะบ่ค่อยมีหญ้ากินเนาะ
ไม่มีหญ้ากินแต่ก็ชอบใบยางร่วงๆอะไรต่ออะไรพวกต้นไม้ต้นอะไรต่ออะไรพวกเถาพวกเครืออะไรต่ออะไรในเนี้ยเก็บกินหมดเนี่ยจะกินแบบเพลินไปนั่น
โอ้ ครับ อืม ครับ บางคนถามว่าเอ้ยในสวนยางนี่เลี้ยงได้บ่ก็พอได้เนาะ
โอ้ได้ใช่แหละดีแต่เนี่ย ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเลยเนี่ย
ครับอืม
พวกขี้มันออกมาก็ใส่ใส่ในป่านี่อะไรต่ออะไรใบนี่ก็เนี่ยปีนี้ปีนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะยาง
สวนยาง สวนยางของลุงเองบ่ครับ
ใช่
กี่ไร่ครับ
อันนี้มาแรกมันปลูกไว้สามสิบแต่ตอนนี้เหลือยี่สิบกว่าไร่แล้วยี่ประมาณสักยี่สิบห้าไร่ได้มั้ย
ยี่สิบห้าไร่
ยี่สิบห้าไร่
ตอนนี้เป็นราคาบ่ครับยาง
ก็ใช้ได้ยางยางก็ใกล้ๆสามสิบเลยแหละยี่ยี่สิบ้กว่ากับสามสิบ
โอ ครับครับ ได้เงินหลายทางเนาะ ของลุงทายาพยาธิจังไดครับ
ก็ ถ้าช่วงฝนนะจะถ่ายทีหน่อยเพราะถ้าช่วงเนี้ยเพราะหญ้าอ่อนมันแตกใช่ไหม
อืม
ต้องถ่ายบางทีก็เดือนละครั้ง
ครับ เดือนละครั้ง
ถ้า ถ้าหน้าแล้งหญ้าแก่ๆหน่อยก็สัก สามเดือนสี่เดือนอะไรประมาณนั้นนะนะ
อืม
เพราะต้องดูสภาพมันเพราะ
ดู
ดูดูมันว่ามัน มันนั่นขนาดไหน
ครับ ลุง ใช้งบทำคอกแพงไหมครับ
อันนี้ไม่ได้จ้างเขานี่ก็หลายหมื่นกันนะไม่รู้แต่พอดูแล้วไม้ยูคามันจะดีมันจะแข็งแกร่งดีกว่าไม่ลวก
อืม ครับ
แต่ไม่ลวกก็รักษาง่ายแต่มันต้องเปลี่ยนทุกปีไง
โอ้
นี่คอกมันเล็กไปเก็บไว้เยอะไม่ได้เพราะต้อง
ครับ
เกินกว่าแปดสิบนี่ต้องรีบปล่อยแล้วเพราะมันแน่นแน่นคอก
อืม
คอกมันเล็ก
ครับ กางมุ้งเขียวไว้เนาะ
ต้องกางมุ้งไว้มันจะจะได้ จะได้อยู่สบายมันหน่อย <laughs> ยุงไม่กวนไม่นั่น
ครับยุงไม่กวน ตัวผู้มีกี่ตัวครับ
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์มีอยู่สองตัว
พ่อพันธุ์สองตัว
พ่อพันธุ์ นั่นแหละ
ก็สลับกันทับหรือว่ายังไงครับ
มัน เพราะว่าตัวเมียถ้ามันออกลูกมันไม่ได้ออกพร้อมกันทีเดียวมันทยอยกันออกทีนี้ตัวผู้ก็มีเวลาพักไง
อืม
บางทีก็อาทิตย์หนึ่งตัวสองตัวอะไรประมาณนั้นนะที่มันออกลูกอะ
ครับ
แต่ถ้าถ้ามัน ตัวผู้เยอะหลายตัวไม่ได้เพราะมันทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเนาะ
มันทะเลาะกัน
อืม
ไม่งั้นต้องแยกฝูง
ผมว่าหญ้านี้อุดมสมบูรณ์อยู่นะ
ก็ มันยังไงอ่ะมันก็ดีอยู่กับไปกินที่อื่น <laughs> เพราะไม่ต้องไปไล่
หรือว่า หรือว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ
ตรงนี้หน้าฝนแต่ก็ถ้าหน้าแล้งก็ผมก็ติดไอ้นี่น้ำรด
ครับ
ไว้ตลอดนะนะเพราะ
อืม
มัน มันนั่นหน่อย
โอ้
นี่อิ่มแล้วเริ่มจะเข้าคอกเข้าคอกแล้ว
เข้าคอกเหรอ
เข้าคอกแล้ว
อืม ทำเลโอเคอยู่
ก็ก็ใช้ได้เพราะดูแล้วมันมัน
ครับ
มันไม่ไกลมันไม่ใกล้กับชุมชนเขาทีนี้มัน มันอะไรไม่ไปรบกวนชาวบ้านเขาเพราะเออนั่นแหละพวกกินพวกอะไรถ้าอะไร
กินนะเนาะ พวกเสียงอะไรต่างๆ
นั่นแหละ
เดี๋ยวพาไปดูบนคอกนะครับ
อ่ะอ่ะ
คอก ทำอย่างไรบ้างเผื่อเป็นแนวทางให้คนอื่นเนาะ
อ๋อ
ครับบางคนเขาก็อยากจะเลี้ยงเอ๊ะแต่คอกทำยังไง บางทีก็เป็นไอเดียเป็นแนวคิด
เออแบ่งกันไป
นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นพื้นที่ ล้อมคอกอีกทีนึง
ก็ไว้คอกพักไงพักผ่อนทั้งล่าง
พักผ่อนข้างล่างเขาเรียกว่าคอกพื้นดินเนาะ
คอกพื้นดินก็ไอ้นี่
แต่เวลานอนจะอยู่ข้างบน
นอนอยู่ข้างบน
อ้าว
นอน
ครับอืม ก็จะเป็นบันไดขึ้นมา โอ้สวยงามอยู่นะลุง
ก็ก็นี่ นี่ไม้ไม้ยูคามันลงไงแล้วทีนี้มันจะ
ครับ
มันจะดูแลง่ายกว่าไอ้น้อยนอนปีเดียวมันจะผุไม่ลวก
ไม้ลวก
แต่ไอ้นี่ไอ้นี่มันจะทนอยู่ได้น่าจะอยู่ได้หลายปียูคาน่าจะทนกว่าไม้อย่างอื่น
ครับคือยูคาก็ใส
ก็ไม่ต้องนะเพราะเลื่อยซอยนั่นเอาเองนั่นมาแล้วก็มาตีเจาะตีตะปูหน่อย
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็ทำให้มันร่องมันห่างเพราะมันนั่นหน่อย
ครับ
แต่จะไปถือแผ่นใหญ่นั่นไม่ดีนะ
โอ้
แผ่น
มีสามระดับ
มีมีไม่มันมันจะมีสองขนาดไงถ้าถ้าอย่างถ้าอย่างเงี้ยจะสกปรกง่ายกว่าอย่างนี้แต่อย่างเงี้ยจะสะอาดกว่าดูสังเกตดูเลย
สองขนาด ครับครับใช่ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยมัน เวลานั่นมันทำความสะอาดง่ายแต่อย่างง้อยมันจะมันจะเลอะ
ขี้ ขี้แพ้ไม่ไม่ร่วงเนาะ
ไม่มันแผลไม่ลวกแต่ไม่ลวกจะผุเร็วกว่า
อืม
ปีนึงจะผุแล้ว
ครับ อันนี้ก็จะเป็นรางใส่น้ำ
ล้างใส่น้ำกลางคืนเผื่อ
ครับ ตัดจากกระป๋องน้ำมันปะ
เผื่อยา กระป๋องนั่นแหละประเภทประเภทกระป๋องน้ำมันไฮดรอลิกหรืออะไรที่เขานั่นกระป๋องไอ้นั่นนั้น
ครับ อืม ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นข้อข้อย่อยเหรอ
คอก คอกอนุบาลไงเวลาถ้ามันออกลูกเสร็จเราก็จะขังไว้ในนั้นคือคือจะไม่ปล่อยเลย
ครับ
เอาไว้สักสามวันอย่างเงี้ยพอให้ลูกแข็งพอรู้จัก นั่นได้ก็จึงจะเอาออก
ครับอืม
เนี่ยคอกอนุบาลแต่มันออกหลายๆตัวก็ จะท้องแก่หน่อยก็จับขังเวลามันออกลูกมันจะได้ไม่มีใครไปกวนมันจะอยู่ของมันเฉพาะตัว
ครับ ครับทำไม
จะโยด
เราถึงต้องมีคอกอนุบาลครับลุง
คือถ้ามันออกข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมล่ะทีนี้ตัวอื่นมันนั่นมันอาจจะเหยียบลูกมันพิการหรืออะไรอย่างนั้นได้ไง
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ในนั้นปุ๊บนะดูแม่จะดูแลอย่างดีทีนี้ถ้าออกข้างนอกจะคอกมันแน่นมันจะลำบาก
ครับเดี๋ยวตัวใหญ่เหยียบเอา
แต่ อ่าเดี๋ยวตัวใหญ่อะตัวใหญ่ถ้าเกิดมันเป็นทรงเป็นสัตว์นี่มันจะไปเหยียบนั่นแต่อย่างเงี้ยมันจะไม่มีใครไปรบกวนจะอยู่
อ๋อ
โดยเฉพาะเลย
ครับ
เวลาออกลูกก็สะดวกไม่ต้องไปนั่นอะไร
อืม ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องมาปนครับคอกผมมันเล็กไปหน่อยเนี่ย
ครับ
มัน จริงๆมัน มันมันจุได้ไม่เยอะอันนี้มันหกสิบตัวนี่ก็ชักเริ่มแน่นก็ต้องบอกปล่อยไปสิบกว่าตัว
ครับ
เพราะมัน
คอกของลุงทำความสะอาดบ่อยไหมครับ
ก็ ค่อนข้างบ่อยนะเพราะว่า
อืม
แต่มันสกปรกนี่ถ้ามันมีเชื้อโรคขึ้นมาเรารักษาตัวมันลำบาก
ครับ
<laughs> ต้องดูแลมันอย่างดี
อืม
ต้องต้องดูแลก็ นอกจากอาบน้ำบางทีก็เดือนละครั้ง
ครับโอ้
พอมันอะไรอ่ะมันพวกมาลงแมลงอะไรถ้าอะไรอย่างงี้มัน คือถ้าเจ็บป่วยอ่ะ เราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปนั่นเพราะเราไม่รู้สาเหตุใช่ไหม
ลำบากเนาะ
น่าลำบากต้องป้องกันไว้ก่อน
ครับ
ก็ดีก็ใช้ได้
อืม ก็ ดูไว้เป็นแนวทางเนาะ
อันนี้ก็
สำหรับมือใหม่นะครับ
มือใหม่มือใหม่ผมก็มือใหม่ก็ไปเห็น ไปเห็นก็มาดูเลยก็นึกอยากจะลองเลี้ยงดูน้องนั่นดูพอดีเลยเอ้าก็ยัง
อืม ครับ ของลุงตั้งแต่เลี้ยงมานี่เคยเจอปัญหาอย่างอื่นไหมครับเผื่อเป็นความรู้ให้กับมือใหม่ครับ
มัน มันก็ไม่มีอะไรหนักนะแต่ทีนี้ มันจะมีพวก สำคัญยานี่พวกยา มันจะมียามันจะมีพยาธิสองอย่างพยาธิลำไส้กับพยาธิเม็ดเลือด
ครับ
แต่เม็ดเลือดนี่น่ากลัวที่สุดเพราะเพราะถ้าเป็นเม็ดเลือดนี่แทบจะรักษาไม่รอดเลยนะ
อืม
ถ้าเป็นเม็ดเลือดเนี่ยเพราะเม็ดเลือดนี่ต้องดูอาการมันจริงๆว่ามันถ้ามันเป็นนี่แทบจะฉีดยาแทบจะไม่รอดทุกตัว
ครับ
แต่ต้องดูอาการมันเพราะนี่มันบางตัวอาการนี่มันเป็นเราไม่รู้มันเป็นอะไรนึกว่าเป็นไข้ธรรมดาแต่ไม่ใช่ แต่ไม่รู้นะเพราะประสบการณ์เคยเจอมางั้น
ของลุงฉีดยาพยาธิเม็ดเลือดนี้ ถี่ไหมครับหรือว่า
ก็
ยังยังไง
หกเดือนครั้งหนึ่งเม็ดเลือดแต่ถ้า
หก หกเดือนครั้งหนึ่ง
ถ้าลำไส้ช่วงช่วงเนี้ยช่วงหน้าฝนช่วงแมลงเยอะๆเนี่ยจะฉีดจะฉีดต้นต้นฝนกับท้ายฝนผมจะฉีดลักษณะนั้นเพราะแมลงพวกนี้มันจะมากินกับไม่รู้นะถามที่คนขายยาก็บอก
ครับ อืม
เม็ดเลือดเนี่ยมันมามากับพวกแมลงกิน พวกพวกเหลือบพวกอะไรอะไรพวกนี้เพราะมันจะกัดแล้วเข้าเส้นเลือดก็ว่างั้น
อ๋อ ครับครับ พวกเหลือบพวกไรเนาะ
พวกเหลือบพวกไรเพราะมันจะมาพวกพวกชื้นแฉะพวกอะไรพวกนี้ไง
เออครับ
แต่นี้หน้าร้อนจะไม่ค่อยมีเพราะเพราะใจลำไส้นี่ทำทำเกือบเกือบทีแหละ
แล้ว พยาธิลำไส้นี้เดือนละครั้ง
ถ้าถ้าต้นฝนนี่เดือนละครั้ง
ครับ
เดือนละครั้งสลับน้ำสลับไป ผงนะ
ถ้าเป็นหน้าแล้งก็
ฉีด หน้าแล้งนี่สี่เดือนได้เลยสี่เดือนนี่เพราะมัน
สี่เดือนครั้งหนึ่งอืม
นั่นแหละเพราะหญ้ามันไม่อ่อนไอ้หญ้ามันหน้าแล้งหญ้าไม่อ่อน
ครับครับ อืม
แต่หน้านี้หญ้ามันสดไงหญ้ามันสดโดยมากมันจะ
ครับ
มันจะเป็น
ไป เดี๋ยวไปข้างนอกเออข้างล่างกัน โอเคก็ ข้างล่างก็จะเป็นคอกดินเนาะ
คอกคอกดินคอกคอกพักผ่อนเล่น <laughs> คลายเครียด
ครับอืม อ๋อมีแพะอยู่สองตัว
<laughs>
<laughs> มีแพะหลงฝูงอยู่สองตัว
ตรงนี้ก็ได้ มาเร็วมา นะ ใช่ <laughs> เอาละไม่เป็นไรเอา มาเข้ามา
คุณลุงถ้าเกิดมีใครสนใจที่จะขอมาขอแบ่งแม่พันธุ์หรือเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนี่ครับ ติดต่อลุงได้ที่ไหนครับพิกัดอยู่ตรงไหนครับ
กโย หมู่เจ็ดทรัพย์สีทองอำเภอชนแดนนะนะ ตำบลชนเอาอำเภอชนแดนตำบลพุทธบาท เนี่ยเพชรบูรณ์
ครับเบอร์โทรคุณลุงครับ
ศูนย์แปดศูนย์ แปดสองหนึ่ง ห้าศูนย์เก้าหก
ครับลุงลุงบรรจงเนาะ
ครับบรรจงคุ้มโคนนะ
ครับ ก็โทรถามครับกันมาได้นะครับ
อ่ามาเที่ยวมามาชมมาดูกันได้อ่าแบ่งแบ่ง <laughs> อ่า
โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงบรรจงมากๆนะครับที่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมชม
ครับ ครับ ครับ
ฟาร์มเลี้ยงแกะนะครับแล้วก็แนะนำเทคนิคและก็ข้อมูลดีๆในการเลี้ยงครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ